เฮ็ดจั่งใด
จ้าเอ สวัสดีจ้า ชี้แจง
ชี้แจง
ก็อยากฮู้เนาะก็สิชี้แจงอะ อยากรู้จะชี้แจง เออ พอพื้นคนอยากฮู้เรื่องนี้เรื่องสินข้อยอยากฮู้อยากฮู้ได้พี่น้องได้เออ เอาเป็นว่าเด้อกูสิบอกให้เด้อ เรื่องบางเรื่องเว้าได้เฮาก็เว้า เรื่องบางเรื่องเฮาเว้าบ่ได้เฮาก็บ่เว้า อันนี้ก็ต้องเข้าใจแหน่บางเทื่อเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัว มันบ่แม่นสิมานั่งอธิบายให้คนทั้งโลกฟัง แม่นบ่สาวน้อยเจ้าว่า
อืม
อืม
มันน่ะมันเรื่องส่วนตัวเลยแหละ
มันบ่แม่นเรื่องที่แบบสิมานั่งเว้า โอ้ มันเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น เอาเป็นว่าคนข้างนอกเขาไม่รู้เนี่ยตัวเราเองเนี่ยเราเรารู้เราผ่านมาเรารู้ประสบการณ์มันเป็นอะไรเฮาฮู้ ว่าเฮาไปเจอหยังมาเฮาแบบใดแบบใดแบบใดเฮาฮู้ เพราะฉะนั้นเฮาสิเว้าแต่เรื่องที่ว่า สมควรเว้าก็จั่งเว้าบ่สมควรเว้า ก็บ่เว้า เรื่องมันแล้วแล้วมันจบแล้วก็คือจบ อย่าไปรื้อฟื้น เออ มันเป็นอดีตแล้ว มีแต่ว่าเฮามีหน้าที่เฮ็ดคลิป มีหน้าที่เฮ็ดหยังเบิ่งเบิ่งไปบ่ต้องอยากมาฮู้เรื่องนั้นชี้แจงด้วยนะ เจ้าบ่แม่นคนในครอบครัวข่อย ถ้าเจ้าอยากรู้เรื่องของข่อยส่วนตัวแบบนั้น เจ้าต้องเดินทางมาหาข่อยแล้วข่อยสิเล่าสู่เจ้าฟังข่อยบ่สามารถสิไปนั่งเว้าให้คนได้ยินทั่วโลกได้ได้ แม่นบ่ อืม เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากฮู้เรื่องของข่อยที่แท้จริงนะเรื่องที่ผ่านมานะ มามาเฮือนมาซานน่ะสมมุติมันเป็นแนวใดแนวใดแนวใดใส่มาเว้าให้ข่อยฟังแหน่ข่อยอยากฮู้เจ้ามาว่าเจ้าอยากเสือกอะไรก็ได้ข่อยก็สิเล่าให้ฟังเพราะว่ามันบ่ได้มีคนหลายคน ถ้าเกิดข่อยเว้าในนี่คนบัดจักผู้ใดแหน่มานั่งมาฟังนำกันบัดนี้จักเว้าผิดเว้าถูก เออบางเทื่อเว้าไปก็เออมันบ่แม่นดอกมึงตอแหลมันนู่นนี่นั่นอีกบ่บ่เชื่ออีก เออ สร้างเรื่องปั้นน้ำเป็นโตอีกป่ะว่าเออ เป็นแนวนั้นอีกคนเฮานะ เอาเป็นว่าบ่ต้องอยากฮู้ดอก มันจบก็คือจบ มันแล้วก็คือแล้ว เออ นะ แล้วอย่าใช้คำว่าเป็นหนี้เป็นหนี้เถอะ เออบ่ได้ไปยืมไผ เด้อ นะ อย่าใช้คำว่าเป็นหนี้เป็นหนี้เถอะ อืม บ่ได้ไปกู้ไปยืมไผ เข้าใจแต่คำนี้พอเว้าหยังบ่ได้หลาย เออ นะ เงินในกระทงเขาถ้าเขาบ่ให้เฮามันสิเข้าบัญชีเฮาได้บ่ข้อยถามแหน่ ไผมันสิมีความสามารถไปอันหลอกล่อเอาเงินคนมาเข้าบัญชีเจ้าของ ข่อยก็บ่ได้เก่งปานนั้นค่ะข่อยเก่งข่อยก็สิบ่ลำบากแบบนี้ดอกพี่น้องเอ้ย เออ เขาคือสิบ่ทุกข์บ่ยากดอกซุเจ้าก็เห็นใจกันแน่เวลาคนเฮามันบ่มีก็ให้เข้าใจกันแน่ เออ เวลาเฮาบ่มีเฮาก็อยู่เมาะๆแม่ๆเฮาก็บ่ได้ยุ่งกับไผอยู่แล้ว มีกินก็กินบ่มีแล้วก็แล้ว อืม นะ กลับมาเว้าคอมเมนต์เว้าใส่ผัวข่อยอืมเจ้าหนี้ไปถามหนี้อยู่ลาววิ่งแจ้นมาไทย อย่าสุหาคำเว้าคำอ้างที่คอมเมนต์ที่บ่มีแนวเม่นและเม่นไปทั่วทิศทั่วแดนอย่าสุเม่นหลายแนวมันบ่แม่นบ่แน่นบ่แม่นแนวนะ ตอนอยู่ลาวเป็นเดือนเดือนเป็นหยังบ่มาถาม พอเมื่อไทยมือหนึ่งสองมือหาเรื่องว่าเขาหนีแจ้นว่าซั่น เออ ถ้าหนี้อยู่ลาวก็คือข่อยเป็นหนี้อยู่ลาวก็คือเป็นสื่อข่อยบ่าวเพชรบ่มีความสามารถไปกู้หนี้ยืมสินได้อยู่ลาวเพราะว่าเราบ่แม่นคนลาวซะน้อยคนไทยยืมหนี้อยู่ลาวได้บ่
บ่ได้บ่ได้
เขาให้บ่
บ่เขาบ่ให้
ต้องเป็นสื่อข่อยแม่นบ่เขาต้องถามกับข่อย
มันต้องซื้อคนลาว
เออ และหนี้อยู่ไทยข่อยบ่สามารถที่ไปกู้หนี้ยืมสินได้คือกันอยู่ไทยนะ ต้องเป็นบ่าวเพชร บ่ว่าค่าบ้านบ่ว่าค่างวดรถบ่ว่าค่าอิหยังก็แล้วแต่ต้องเป็นสื่อผัวข่อยเท่านั้น เออ อย่ามาเว้าถ้าว่าวิ่งแจ้นกลับไทยเอ้าเขากลับไทยกับบัตรเขาเบิดเนาะก็คือข่อยอยู่ลาวอยู่ไทยหั่นแหละบัตรข่อยเบิดข่อยก็มาจำเราอยู่ลาวเดือนหนึ่งเราเบิดเราก็ต้องเมื่อแล้วแต่ว่าเราสิมามื้อใดก็แค่นั้นเอง คนเฮาเดี๋ยวจะหาเรื่องเว้าเรื่องผิดเรื่องแม่นหลาย เออ ร่วมพื้นหนี้พื้นสินนะไผมันก็มีเบิดแล้วเวลามันบ่มีก็มันก็มี เออต้องเห็นใจคนจนมั่งถ้าซุมเจ้ารวยแล้วก็ได้ อืม ข่อยยอมรับนะข่อยเป็นหนี้ข่อยก็เป็นอยู่ เออก็ซ้ำกำลังข่อยหั่นแหละเป็นซ้ำกำลัง ถ้าสิไปเป็นเป็นล้านปานนั้นค่ะโอ้ยบ่มีปัญญาแล้วพี่น้องเอ้ย เออบ่มีปัญญาแล้ว เออ ถ้าสิว่าว่าเป็นล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดคือเขาเจ้าเว้านะโอ้ยสิเอาปัญญามาแต่ไสบ่ทั้งชีวิตก็สิหาได้บ่ซะน้อย
หาบ่ได้แล้วแม่นแล้ว
เออหาบ่ได้แล้วมันบ่แม่นรายได้คือสมัยแต่กี้ รายได้ของมื้อรายได้หลักร้อยสองสามร้อยต่อวัน เออ เจ้านี่เขาก็คือสิบ่ใจจืดใจดำสิมาขุนเข็นเอาปานนั้นเนาะบ่มีก็คือบ่มีแล้วให้เฮ็ดแนวใดซะ แม่นบ่ล่ะ เออ บ่มีก็สิฆ่ากันเป็นเงินเลยซะบ่ ให้มันตายกันคนละข้างหนึ่งซะบ่มันก็บ่แม่นแล้วแบบนั้นค่ะ เจ้าก็ต้องให้โอกาสเขาพูดถึงเขาไม่มีคุณก็ต้องให้โอกาสเขา เออ ถ้าเจ้าจับเขาเข้าคุกสมมุติว่าเป็นหนี้สมมุติข้อยเป็นหนี้อยู่สองล้านบาทแต่ข้อยบ่มีให้เขาบัดนี้ เออ เขามาจับข้อยเข้าคุกเจ้าบ่ได้เงินซ้ำ แม่นบ่ซะน้อย
บ่ได้แล้ว
เศร้าข้อย ให้ข้อยอยู่ข้างนอกข้อยหาเงินใช้เจ้าดีกว่าเดือนละพันสองพันห้าร้อยก็ว่าไปแต่ละเดือนก็ยังว่าได้
แม่น กฎหมายลาวแนวนั้นกฎหมายลาวเขาก็ให้ออกให้ออกมาหาเงินใช้เขา
เออ หาเงินใช้เขา
ถ้าเขาอยู่คุกเลย
บ่ได้แล้วก็โมฆะแล้วบ่ได้แล้วเฮาก็ใช้นี่
แล้วจะเอาเงินมาใช้มาเขา มันก็โมฆะแล้วก็ติดคุกแทนเลย
ติดคุกใช้จนกว่าเบิดพู้นแหละ
จนกว่าหมดหนี้พู้นแหล้ว
เออ มันเป็นแนวนั้นคนเฮานะเอาว่าเปรียบเทียบให้ฟังเด้ออันนี้บ่ได้ไปเป็นหนี้ไผสองสามล้านนะเด้อ อืมเว้าให้ฟังซื่อๆยกตัวอย่างให้ฟัง คนเฮานะ อันนี้เว้าตักหุยตักไงเว้า
ท้องนึ่งข้าวเด้อท้อง
คือเฮานี่ โอ้โห คือข่อยกับผัวข่อยนี่เป็นอะไรที่แย่มากในสังคมแบบบ่มีไผเอานะบ่มีร้อยทั้งร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คนเกลียดมันว่าซั่นสาวน้อย
อืม
อืม คนบ่ได้เบิ่งฮอดล้านคนปานนั้น
นึ่งข้าว กินได้ข้อยหิวข้าวได้จังหน่อย
เกลียดก็เกลียดแหละ มันเรื่องของสูมันบ่แม่นเรื่องของกูสูเกลียดกูนะเพราะว่ากูก็ซังหนังหนาสูคือกันซังความคิดสูคือกันจากสูสิมาคอมเมนต์ช่องกูนะสร้าง Gmail มาดิ้นพับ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 แต่ละมื้อแต่ละวัน ถ้าบ่ได้เม่นบ่ได้ป้อยบ่ได้ด่านี่คือสินอนบ่หลับข่อยคิดว่า เออ นะ เรื่องบางเรื่องถ้าโตอยากฮู้จักเรื่องของเฮาโตก็มาหาเฮาแล้วเฮาอยู่ลาวเฮาสิเล่าให้ฟัง และเรื่องที่ว่าเฮาเป็นหยังเฮาคือบ่กลับไทยเฮาบ่อยากได้อยากกลับ มันสิทธิ์ของเฮาเฮาสิกลับหรือบ่กลับบ่มีผู้ใดมาขวางกั้นเฮาว่าเฮาสิกลับไทยบ่ได้เฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง เฮาบ่ได้เฮ็ดให้ประเทศเพิ่นเสื่อมเสีย ประเทศเพิ่นกับประเทศเฮามันก็อยู่นำกันใกล้กันข้ามไปข้ามมาเป็นพี่น้องกัน เออ เขาบ่ได้ไปเฮ็ดให้ประเทศเพิ่นเสื่อมเสียนะ เออ คนลาวคนไทยเฮาก็คนฮักกันแพงกัน มีน้ำใจคือกันคนลาวก็มีน้ำใจคนไทยก็มีน้ำใจ เอื้อเพื่อเผื่อแผ่เบิดไผก็ได้ อืม คนเฮามันก็ต้องให้เกียรติกันในการสิมาถามเรื่องส่วนตัวแหละโอ้ยมาชี้แจงด้วยนะมึงสำคัญปานนั้นบอกกูตั้งสิออกมานั่งชี้แจงเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่ากูเป็นหนี้เป็นสินน่ะ มึงสำคัญขนาดนั้นเลยบ่ เออไหนพูดสิมาชี้แจงสิพูดมึงไปถามศาลพูดนะมึงอย่ารู้จักก็ได้ เออ มึงไปถามเลย เออ ถ้ามึงอยากฮู้อะไรก็ได้ ไปถามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผู้ มึงบ่ต้องมาถามกูดอกกูบ่จำเป็นต้องออกมาตอบสู่ เออ กูเสียเท่าใดก็ตามผู้ใหญ่เพิ่นให้เสียหั่นแหละเออ สิมาเว้าเฮ็ดหยัง ผู้เพิ่นให้กูก็ยกไว้บนหัวอยู่แล้ว เออ กูนึกถึงบุญคุณตลอดเวลาอยู่แล้วผู้เพิ่นให้กูนะผู้หลักผู้ใหญ่นะ เออ การบ่มีหรือว่าเออบอกครอบเพิ่นมันก็เรื่องปกติเนาะซะหน่อยเนาะเออเฮาหาบ่ทันเด้อมื้อนั้นมื้อนี้เด้อเฮาก็เลื่อนไปธรรมดาแม่นบ่ล่ะ
แม่น
คนเฮา เอออย่างน้อยดีกว่าเฉย
เวลาบ่ทันก็ เราก็ครอบเขาแล้วก็แล้ว
ครอบเขาบ่ว่าดอกคนสิใจจืดใจดำบ่พื้นบ่พื้นเจ้าหนี้เจ้าสินหั่นแหละเออ
อืม อันนั้นคันเราครอบเขาเขาก็บ่ใจดำดอกไผคือกัน
เฮาก็ต้องบอกเออคือข่อยเป็นหนี้ซะหน่อยซะหน่อยเอ้ยข่อยยังบ่ได้เด้อ
มื้อนั้นมื้อนี้ข้อยสิให้เด้อ
อีกสองสามมื้อเด้อข่อยจังสิให้เด้อ
เขาก็โอเคโลดแหละ
เออถ้าเงียบอยู่มันก็บ่ได้แหละเออเฮาก็ต้องบอก มันบ่แม่นเรื่องสิไปผิดไปแม่นอีหยัง เออ อันนี้เอ๊ะอะยังออกมาชี้แจงด้วยนะคะ พูดด้วยนะคะ โอ้ยใส่วาจาหวานหวาน อ่าสั่งเมลมาสองนาสองเวลาสองนาที อืม ใส่วาจาหวานหวาน อืมพูดด้วยนะคะ นั่นด้วยนะคะว่าสันโอ้ย สอนเจ้าเด้เนาะ อืม คนเฮามันบ่แม่นเจ้าเป็นเจ้าบ่ได้แม่นคนในครอบครัวข่อย อยากได้ข้อมูลเพื่อเอาไปเว้า เพื่ออยากจับผิดเฮาบ่เฮาพยายามที่บ่อยากสร้างเวรสร้างกรรมกับไผอยู่แล้ว เออ แล้วก็แล้วไป จบก็จบไป เออ เฮาก็เห็นว่าเฮาปากมาเฮาก็บ่แม่นอยากเว้าให้คนละล้านปานนั้นได้ เออเฮาฮู้ได้อันใดบุญคุณอันใดบ่บุญคุณซะหน่อย
แม่นแม่นคนเราก็ต้องรู้จักแยกแยะอันใดผิดอันใดถูก
เออ เออ บ่แม่นว่าเออเอะอะหยังก็สิมาขยันขยอคิดว่าเจ้าของเป็น เอฟ ซี หูขี้กูนี่มึงอยากเบิ่งก็ไต่เบิ่งเบิ่งก็เซินโลดบ่ได้สอนดอก อืม
ท้อง
อยากไปเฮ็ดแนวใดก็ไปเฮ็ด
หัว ปลาเหลือให้แมวตัวนั้นน่ะ
อืม
แมวตัวนั้นมันคูนน่ะลูกมันเสียมาแล้ว
คนเฮาฮักกันแพงกันน่ะมันดีสิไปซังกันทำไมอ่ะ
แมวมา ห้องมันได้ไหม
เกิดมามนุษย์ใช้ชีวิตร่วมโลกเดียวกัน ถึงสิบ่ได้ใช้ในหลังคาเรือนเดียวกันก็ตาม
เออเออวางมันกินน่ะ
อืม มีชีวิตมันร่วมโลกกันน่ะมันก็โอเคแล้ว อายุบ่ได้ยืนจักดีมนุษย์น่ะ
แมวดำเนี่ยเด้อน่ะมา
อายุเจ็ดสิบแปดสิบก็ไร้ประโยชน์แล้วบ่มีประโยชน์แล้วเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วซะน้อยเจ็ดสิบแปดสิบ
เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วส่ำนั้นน่ะ
ตอนนี้ยังมีเหือมีแฮงสามสิบสี่สิบห้าสิบโอเคยังหาเงินได้อยู่
แม่น
ตอนนี้หกสิบหกสิบเจ็ดสิบหาบ่ได้แล้วนะ
หมดแฮงแล้ว
เบิดแล้วก็คือเบิดกำลังก็มีแต่อาศัยลูกอาศัยหลานให้กิน
เฒ่า
คนเฮาค่ะมนุษย์น่ะมีแต่แบบนั้น เพราะฉะนั้นสิมาโกรธมาเกลียดกันข้ามเดือนข้ามปีข้ามชาติยังบ่ฮู้จักจบจักสิ้นอยู่เออ ถ้าว่าใจบุญก็ต้องบุญให้มันถึงที่สุดบ่แม่นเวลาใจบุญแล้วใจบุญเวลาใจบาปแล้วเอามาเคียดแค้นกัน
อืม
มันก็บ่แม่นคนเฮานะเออคิดว่าบุญคิดว่าตัวเองเป็นคนศีลอยู่ในศีลกินในธรรมโอ้กูทำบุญ เออ ก็ต้องท่องไว้ต่อความดี เออบ่แม่นเวลาสร้างแล้วเอาความกิเลสตัณหาความกิเลสเป็นตาสั่งมาใส่กัน เออ เป็นไฟใส่เขาอยู่ เขาเราเป็นน้ำใส่โตโตเราแห้งเป็นไฟใส่อยากให้เขาเว้าให้โต เป็นบ้าบ่เสียเส้นบัดพ่อเขาเว้าใส่พลับบ่ได้บัดนี้อืมเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังดอกระบายดอกพี่น้องระบายสำหรับคลิปนี้กับพ่อสำนีเด้อจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพอแล้ว อืม เห็นคำคอมเมนต์แล้วเป็นหยังดอกขั้นแขวพวกมันจักอีหยังกันนักกันหนา ตามลาวีอยู่บ่เลิกบ่ลาอืม